เมื่อเช้าจริงๆที่เจี๊ยบตั้งคำถามไปอ่ะเหมือนคลาสวันนี้มามาตอบคำถามของเจี๊ยบอันนี้เลยอะค่ะ คือเจี๊ยบว่าถามไปว่าความว่างเปล่าที่จิตดวงเดิม มันเป็นยังไงหรอ แล้วเราเหมือนวันนี้คลาสวันนี้คือเราเรียนเรื่องนี้แล้วเหมือนมันมีคำตอบ
อืม
ในเรื่องนี้พอดี
ที่ได้ค่ะ
ของเจี๊ยบตอนนั้นมันไฟบังคับมั้งคะเพราะว่าช่วงจังหวะเนี้ยเจี๊ยบเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
อืม
ดันเป็นเหมือนอาการทรงคนตก เหมือนหันไม่ได้อ่ะ เหมือนเหมือนคนตกหมอนนะคะ
อา ตกหมอน
แต่จริงๆภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากแขน ที่จะมีปัญหาอยู่แล้วเส้นมันคงจะดึงกันไงค่ะครูโบวี่
อืม
เราคลาสที่แล้วที่ครูโบวี่สอนอ่ะมันเหมือนทำให้เจี๊ยบเหมือนไปดันมีประสบการณ์ทดลอง เรื่องนี้ร่างกายที่เราเห็นว่ามันตึงเป๊ะอะค่ะ
อา
เออมันเริ่มคลายมันมันช่วยได้ ก็เลยเหมือนเราเราเลยต้องขอบคุณที่บอกว่าคลาสนี้ทำให้เจี๊ยบเห็นเครื่องมือเหมือนเป็นเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรา ทั้งรักษาระดับ เขาเรียกว่าใจอะค่ะ
อืม
แล้วก็ร่างกายคือเอาจริงๆเวลาคนมันป่วยเนี่ยเจี๊ยบเห็นเลยอะค่ะว่าตัวเองอะ ก่อนหน้านี้คิดบ่อยมากถึงความตาย คือจิตมันเหมือนมันมันไหลลงเอ๊ะเราตายไหมนะเราจะงูนไหมนะอย่างนี้เหมือนมันเหมือนแบบ มันเป็นไปโดยอัตโนมัติอะค่ะแต่พอเรามีเครื่องมือที่เราฝึกว่าเอ้ยเรากลับมา แล้วเราไม่ได้อยู่กับตรงนั้นมันเหมือนใจเรา โล่งโปร่งสบายอะค่ะครูโบวี่ มันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าทำให้เราไม่ได้ไปอยู่ใน คลื่นนั้นพลังงานนั้น แต่โดยปกติของธรรมชาติมันเหมือนมันดิ่งลงตลอดเนี่ยค่ะแต่พอเราอยู่เปลี่ยนเหมือนเหมือนเปลี่ยนคลื่นเนาะเรามาอยู่กับตรงนี้พยายามอยู่กับตรงนี้แล้วก็ เจอทริคของการที่ทำให้เราได้คลายอ่ะมันก็เลยเหมือนเปลี่ยนล่องไปอะค่ะครูโบวี่มันเหมือนทุกวันนี้เราก็เลยเออชิลๆสบายๆไม่ได้ไปคิดถึงมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ